สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมเอากล่องตัว 55 แอมป์นะครับ มาให้ดู หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ตัว จะเป็นกล่องสีดำกับกล่องสีเหลือง ตัวนี้ที่มันจะต่างกับสีดำคือมีปลั๊ก3ตา มี 220 โวลต์ มีระบบ 12 โวลต์ มีระบบ 5 โวลต์เบื้องต้นนะครับ ไอ้โมเดลแบบนี้ผมเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วผมก็ทำอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ ยังเป็นโมเดลเดิมอยู่ แล้วก็ตัวนี้คือหลักๆมันมีปลั๊ก3ตาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู จะมีช่องเหมือนในรถยนต์2ช่อง USB นะครับ จะมีอยู่ 6 ช่อง คือตัวนี้ 8,000 กว่าบาทนะครับสำหรับกล่องสีเหลืองมีปลั๊ก3ตาอินเวอร์เตอร์มี USB 3.0 Fast Charge มีช่องแจ็ค 2.1 4 ช่อง อันนี้ก็คือระบบสายไฟนะครับผม ระบบสายไฟของเรา แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 55 แอมป์ มีหลอดไฟให้ 1 หลอด มีอินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์ อันนี้ก็จะเป็นระบบฟิวส์ 220 โวลต์ ตรงนี้จะเป็นระบบฟิวส์ 12 โวลต์นะครับ ด้านข้างจะก็มีช่องแบบคีบให้ 1 คู่ เหมือนที่บอกไปตัวนี้คือสวิตช์สีเขียวคือปลั๊ก3ตาสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จแบตเตอรี่กล้อง อุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านไม่เกิน 500 วัตต์ คือเราจะใช้แบบกล่องแบบนี้ เพราะกล่องแบบนี้มันไม่ทึบ มันจะได้การระบายความร้อนของอินเวอร์เตอร์ 220 โวลต์นะครับ ระดับหนึ่ง อันนี้ก็แรงดันรวมอยู่ที่ประมาณ 14 โวลต์นะครับ มีหน้าจอบอกปริมาณแบตนะครับ ช่องด้านข้างก็แดงดำสำหรับคีบ ระบบฟิวส์ความปลอดภัยของเราก็คือมีทั้ง 12 โวลต์และ 220 โวลต์ อันนี้คือ 12 โวลต์เป็นฟิวส์หลอด อันนี้เขาเรียกว่าฟิวส์เสียบก็สำหรับอินเวอร์เตอร์ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่องเหลืองมีอินเวอร์เตอร์ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่ทำได้ไม่นานครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง hard case แต่ขนาดกล่องจะเล็กนะครับ ดูความแตกต่างกันได้ ตัวนี้ก็ 55 แอมป์เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นระบบ 12 โวลต์อย่างเดียว ช่องใช้กล้องการใช้งานไม่หนีกันมากนะครับ จะต่างกันแค่ช่องแจ็ค2ช่องเอง แต่ตัวนี้เราจะได้กล่องที่แข็งแรงกว่า ขนาดเล็กกว่า มีช่องชาร์จไฟบ้านแบบเฉพาะ มีช่องเหมือนในรถยนต์2ช่อง มีช่อง USB อยู่4ช่อง ตรงว่างๆนี่สามารถเจาะเพิ่มได้อีกช่องหนึ่ง มีช่องแบบคีบอยู่ด้านหลัง อันนี้สำหรับลูกค้า 2-3 คืนนะครับ ที่จะใช้แบบ 55 แอมป์ ตัวนี้ด้านในก็จะมีแบตลิเธียมนะครับผม แล้วก็ ระบบสายไฟ ข้างในจะมีฟิวส์ก้ามปู แบบนี้จะเป็นฟิวส์เป็นฟิวส์เสียบ เป็นฟิวส์เสียบ อันนี้เป็นฟิวส์หลอด สีเหลืองนี่เป็นฟิวส์หลอด 12 โวลต์ อัน กล่องดำจะเป็นฟิวส์เสียบ กล่องผมทุกใบ จะมีฟิวส์ทุกตัว อันนี้เราเปิดให้ดู น่าจะเห็นอยู่ อ๋อนี่ครับผม จะมีฟิวส์ตรงนี้ครับ สีดำนะครับ จะมีฟิวส์อยู่1ตัว คือกล่องเราเนี่ยBMS เนี่ย เราก็จะใส่ให้ลูกค้าแหละ แต่ก็คือ BMS เนี่ยเขามีหน้าที่คือคุม protection แบตเตอรี่ต่ำตัด เต็มตัด ช็อตตัด แต่เราก็ต้องใส่ฟิวส์เพิ่มให้เขาเพื่อไม่ให้ BMS มาทำงานหนัก ตัวนี้ hard case ก็โอเคสำหรับระดับหนึ่งสวยเลย ลูกค้าใช้คือ หิ้วได้กำลังงามนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูสเปคแบตเตอรี่กันนะครับผม เดี๋ยวดูสเปคแบตเตอรี่สำหรับ 55 แอมป์กันดู ตัวนี้นะครับพี่ คือแบตเตอรี่ขนาด 55 แอมป์ที่ผมประกอบ ใส่พวกกล่อง power box อยู่ จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ มีบาร์โค้ดชัดเจน วันนี้ผมจะพามาดูสเปคของแบตครับ วันนี้ผมใบนั้นผมปริ้นออกมาจากร้าน ร้านเขาส่งมาให้ว่าสเปคแบตแบบนี้นะ ดูครับผม สเปคแบตเตอรี่เป็นรุ่น EVL 32550 ความจุที่กำหนดคือ 55 แอมป์ ก็คือแบตเตอรี่ขนาด 55 แอมป์นะครับ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3.2 โวลต์ 3.2 โวลต์ เราประกอบ 1 ชุดอย่างเงี้ย เราคือต้องใช้ 4 ลูกอนุกรมกัน เราก็จะได้ที่ 12.8 โวลต์ น้ำหนักต่อก้อน 1.6 กิโล ก้อนหนึ่งประมาณ 1.6 โลครับ แบบนี้เลย ตามรูปเลยเห็นไหม อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ผมใช้ของใหม่นะครับ ค่าความต้านทานภายใน 0.4 มิลลิโอห์ม ก็คือค่าความต้านทานเนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดี ผมทำไปหลายคลิปแล้วที่เป็นวัดค่าความต้านทานต้องมีเครื่องมือเฉพาะของเขานะ cycle เนี่ยคือ 3,000 ครั้งเนี่ย 3,000 ครั้งคือรอบชาร์จนะครับ เช่น ใช้ 1 ครั้ง ชาร์จเต็ม 1 ครั้งใช้ 90% คือ 1 รอบชาร์จ 3,000 รอบพี่ไปคูณเลยครับว่าอายุการใช้งานมันเท่าไหร่ ผมว่าต่ำๆต้องมี 5 ปี แต่แบตเตอรี่ผมประกัน 2 ปีแน่นอนครับเบื้องต้น ตัวนี้ก็คือ discharge ไอ้พวกการดึงครับ การดึงได้มากกว่า 3-5 เท่า แบต 55 แอมป์สามารถดึงได้ถึง 150 แอมป์ 3 เท่า 250 แอมป์ก็คือดึงชั่วขณะนะครับ คือกรณีที่เขาบอกอย่างเงี้ยคือ 3-5 C เนี่ยคือ การดึงกระแสที่ มากกว่ากันถึง 5 เท่า 3-5 เท่าประมาณนี้ การชาร์จนะครับ 1C 1C คืออะไรก็คือการชาร์จของแบตลิเธียมเนี่ย ชาร์จได้ 1 เท่าตัว เวลาที่เราประกอบเนี่ยคือสมมุติว่า ผมประกอบ 12 โวลต์ 55 แอมป์พี่สามารถหาเครื่องชาร์จ 55 แอมป์มาชาร์จมันได้ 1 เท่าก็คือ 1C 1 เท่าก็ พูดง่ายๆชาร์จได้เร็วโดยไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่พังตามบริษัทแบตลิเธียมเขาแจ้งมานะครับ แรงดันไฟฟ้า เต็มแต่ละเซลล์ที่ 3.65 โวลต์ 3.65 โวลต์ก็คือเวลาที่เราก่อนประกอบเนี่ยเราต้องชาร์จที่ 3.65 โวลต์ แล้วเราก็ ค่อยประกอบ เกิดถ้าเกินจาก 3.65 โวลต์ มันจะเป็น overcharge แบตเตอรี่จะบวม พี่สังเกตง่ายๆครับว่าแบตลิเธียมเนี่ยบางคนประกอบแล้วบวม เฮ้ยทำไมผมแบตใหม่ทำไมประกอบแล้วบวมวะมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บางทีลูกค้าจะไปโทษแบตระดับแรกเลย มันต้องเข้าใจว่าคุณต้องหาเครื่องชาร์จที่ แรงดันไม่เกิน 3.65 โวลต์ชาร์จมันนะครับ พี่จะชาร์จกี่เท่าก็ตาม พี่ชาร์จ 50 แอมป์เลยก็ตาม ชั่วโมงเดียวเต็ม แต่แรงดันของพี่มันต้องไม่เกิน 3.65 โวลต์ BMS มีหน้าที่อะไร แรงดัน ไฟฟ้าตัดนะครับ ตัดก็คือแต่ละเซลล์เนี่ยล่วงไปอยู่ที่ 2.65 2.6 2.5 โวลต์ คือ 2.5 โวลต์ก็คือพอแบตเตอรี่หมด แต่ละเซลล์วัดได้ 3 2.5 โวลต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้ขนาด 40 14.8 96 อันนี้ก็คือเป็นมมที่เขาแต่ก็เกิดถ้าเป็นตัวย่อสำหรับไม้บรรทัดก็คือเป็น cm กว้าง 4 cm 14 ประมาณนี้ 96 อันนี้ก็คือแบตนะครับ อายุการใช้งานของมันคือ 3,000 รอบนะครับ แบตที่ใช้ตัว 55 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับผม เราจะเชื่อถือเขาได้ไงว่า เขาให้แอมป์เต็มกับเรา อันนี้ก็จะเป็นคำถามของลูกค้านะครับ กล่องก็เหมือนที่บอกนะมีอยู่2แบบนะครับสำหรับ 55 แอมป์นะ อันนี้มาทำให้ดูนะ เอาวันนี้จะพาดูข้างใน อุ้ย ติดขาตั้งกล้อง แบตลิเธียมนะครับ ในการชาร์จให้มันเต็มนะครับ เช่นตอนนี้ผมกำลังทำการชาร์จอยู่ก่อนประกอบนะครับ พี่สังเกตดูผมชาร์จที่ให้มันเต็มที่ 3.65 โวลต์ แต่ตอนนี้ผมชาร์จกระแสอยู่ที่ 20 แอมป์ ผมต้องชาร์จทุกเซลล์ให้เต็มถึงจะประกอบ อันนี้ก็คือตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัว 25 แอมป์ที่ผมเคยอัดวิดีโอก่อนหน้านี้เข้าไปดู แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาด 105 แอมป์ของผมนะครับ จะมีบาร์โค้ดชัดเจนเห็นไหมเนี่ย แสงเข้า เงามาก อันนี้จะมีบาร์โค้ดนะครับ คือ 105 แอมป์ อันนี้คือ 105 แอมป์ อันนี้คือ 55 แอมป์ที่ให้ดูเมื่อกี้ อันนี้คือเครื่อง test แล้วก็มีตัวนี้ 120 แอมป์นะครับ ที่ผมทำจำหน่ายไป กำลังชาร์จอยู่กำลังอันนี้อัดเลยครับผมชาร์จแบบอัดๆเลยครับ 2 ตัวนี้ชาร์จอยู่ 50-60 แอมป์ประมาณนี้นะครับ สนใจรายละเอียดนะครับ ก็คือจะเป็น Facebook นะครับ ชื่อรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับผม เกิดถ้าเป็น Facebook Page ก็กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY เกิดถ้า เบอร์ติดต่อก็ 0972387168 ของเรานำเข้ามานะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับผม หลอดไฟที่แถมลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกชุดนะครับ แถมไปสั่งมาจากโรงงานคือไม่ได้มาทำเองเป็นขั้วๆไปเลยนะครับ วันนี้ก็พาเยี่ยมชม อันนี้ก็คือกล่องที่จะส่งลูกค้าวันนี้นะครับ วันนี้ส่งอยู่4ใบนะครับผม เอาเบเกอร์ลงไปแล้ว กล่องวันนี้ส่ง4ใบนะครับ ลูกค้าก็สามารถ เลือกซื้อเลือกหาใน Facebook Page หรือหน้า Facebook ผมได้นะครับ ต้องการใช้กี่คืนอะไรแบบนี้นะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้พอสำหรับแบตลิเธียม 55 แอมป์ สนใจก็ทักกันมา ไปหาข้อมูลสเปคแบตเตอรี่มาให้ครับว่า แบบนี้นะครับ 55 แอมป์ที่ใช้ ตัวนี้มันผมขายอยู่ 8,000 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 7,200 อันนี้สเปคแบตที่บริษัทเขาแจ้งมาให้ผม ผมก็จัดการปริ้นออกมาแล้วมาบอกพี่ๆว่าเฮ้ยสเปคแบตสำหรับ 55 แอมป์นะ เพราะแบตแต่ละตัวสเปคมันไม่เหมือนกัน เหมือน 105 แอมป์ 105 แอมป์ก็ 3,000 รอบเหมือนกัน อันนี้ก็ 3,000 ครั้ง cycle ก็คืออายุของมัน ประมาณนั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม